ขอไปที่ทีมต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นการนำเสนอสักสองทีม แล้วก็ค่อยให้ผู้ทรงคุณวุฒิเติม ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราจะไม่ไม่พอละค่ะ ทีมที่สามคือทีมอะไรคะยุ้ย
ทักษะแห่งอนาคตค่ะ อาจารย์นุ่นมาด้วยสดใสเลยค่ะวันนี้
ค่ะ
อาจารย์นุ่นมามาคอยแล้วเชิญค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน แล้วก็พี่เปานะคะ และผู้เข้าร่วมในเวทีพี่เลี้ยงในครั้งนี้นะคะ ของมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคตนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ ค่ะ ก็สำหรับในเวทีที่จัดมานะคะ ก็ตรงนี้เนี่ย ในครั้งนี้นะคะ ในประเด็นที่จะแชร์นะคะ ก็ตามประเด็นตามโจทย์ที่ทางทางสยามกัมมาจลได้ให้โจทย์มานะคะ ในสองประเด็นนะคะ ว่า ทีมโค้ชนั้นได้เรียนรู้อะไรนะคะ ในเวทีที่ผ่านมา แล้วก็เอาคำแนะนำหรือว่าสิ่งที่ผู้ทรงคุณวุฒิได้ร่วมเติมเต็มในเวทีพี่เลี้ยงครั้งก่อนเนี่ยนะคะ มาปรับในเวที พี แอล ซี ออนไลน์ของเรายังไงนะคะ แล้วก็ทีมโค้ชมีความก้าวหน้ายังไงนะคะ ก็ขอ จากครั้งที่แล้วนะคะ ก็เราได้มีการจัดเวทีตอนนี้เนี่ยจัดไปทั้งหมด หก ครั้งแล้วนะคะ ก็ในวันจันทร์หน้าเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่เจ็ดนะคะ ซึ่งในเวทีที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่เราได้คำแนะนำมานะคะ จากท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ก็คือมีประโยชน์มากๆเลย ก็คือในเรื่องของ รูปแบบของเวทีนะคะ ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศของเวทีนะคะ รวมทั้ง เรื่องของการมีส่วนร่วมค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเราค่อนข้างจะเจอปัญหาในทุกๆเวทีเลยนะคะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยเราก็มีการทำในเครื่องมือช่วยขึ้นมาเรื่องของการสะท้อนเวทีค่ะ ในเรื่องรูปแบบเวทีนะคะ ก็คือ เราจะได้รับคำแนะนำว่าคือในในในห้าครั้งแรกเนี่ยนะคะ รูปแบบเวทีเนี่ยอาจจะในเวทีที่หนึ่งถึงครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยมันอาจจะดูเป็นทางการไปนะคะ เหมือนกับเอ่อก็จะได้คำแนะนำนะคะ จากทีมพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ว่าเออมันอาจจะ มันอาจจะเป็นทางการเกินไปนะคะ ทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยในทีมโค้ชของเราเนี่ยเราก็เลยมองว่าโอเคเราก็จะปรับให้ให้บรรยากาศเนี่ยไม่ไม่เป็นทางการมากนะคะ ก็คืออาจจะ ไม่ได้ไม่มีการ แชร์สไลด์จากส่วนกลางใดๆนะคะ ก็มีการพูดคุยกัน รวมทั้งการสร้างบรรยากาศเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการ แบ่งช่วงเวลาด้วยนะคะ ก็คือ ในเวทีครั้งที่ครั้งที่ ห้า ที่หกเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งช่วงเล่าก็คือจะไม่ได้ไม่ได้ให้คุณครูต้นเรื่องเนี่ยเล่ายาวนะคะแต่ว่าจะมีการแบ่งประเด็นแล้วก็มีการ ให้ทางฟาเนี่ยชวนคุยเป็นช่วงๆนะคะตรงนี้ก็จะทำให้เหมือนกับว่าบรรยากาศเหมือนการพูดคุยนะคะแล้วก็เป็นกันเองนะคะซึ่งในส่วนของ facilitator แล้วก็โค้ชเนี่ยค่ะในเวทีครั้งล่าสุดเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกันนะคะโดยที่ทางผู้ดำเนินรายการเองก็เข้าไปร่วมวงด้วยนะคะตรงนี้ก็ทำให้บรรยากาศมันเหมือนกันการนั่งคุยกันนะคะแล้วก็ในส่วนของการมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมเวทีค่ะในการที่ก่อนที่จะถึงเวทีตรงนี้ค่ะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนที่มีส่วนร่วมเนี่ยไม่มากนะคะดังนั้นตรงนี้ทางเครือข่ายเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะของคุณครูในเครือข่ายของเรานะคะเพราะว่าในเครือข่ายของมูลนิธิเพื่อทักษะอนาคตเนี่ยเราก็มีโรงเรียนในในโครงการของ ที เอส ยู พี เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโรงเรียนนะคะนั้นเราก็จะมีคุณครู ที่ที่เป็นแกนนำนะคะหรือคุณครูตามโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์โดยโดย เพิ่มความถี่ขึ้นนะคะแล้วก็มีการนัดกันคุยนอกรอบก่อนเพื่อสร้างความเข้าใจในเวที พี แอล ซี ในแต่ละครั้งด้วยนะคะรวมทั้ง ในเรื่องของการสะท้อนเวทีค่ะเรามีการทำในเรื่องของ Google Form เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าจะสังเกตว่าตอนช่วงท้ายท้ายของเวทีเนี่ยเราอาจจะมีเวลาไม่เยอะหรือถึงเรามีเวลาเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยมีคนที่จะเปิดกล้าเปิดไมค์คือเปิดไมค์มีนะคะแต่แต่ว่าจะมาทางช่องแชทอ่ะค่อนข้างเยอะดังนั้นเราก็เลยมองว่าอ่าเราก็ทำในเรื่องของ Google Form เพิ่มเติมตรงนี้เพื่อที่เราจะได้เก็บข้อมูลในการสะท้อนกลับมานะคะ อันนั้นในในเวทีครั้งที่ผ่านมานะคะในเวทีครั้งที่ห้าเนี่ยนะคะของครูเจี๊ยบนะคะเราก็จะเน้นรูปแบบนะคะให้แบบไม่เป็นทางการแล้วก็มีฟาฟาที่ที่ในเวทีครั้งที่ห้าเนี่ยเราก็เชิญครูต้นเรื่องในเวทีครั้งที่หนึ่งอะค่ะมาร่วมเป็นฟานะคะมาร่วมทำบทบาทเป็นฟาร่วมกันนะคะแล้วก็ในส่วนของบรรยากาศเนี่ยในเวทีก็จะมีท่านผู้ทรงคุณวุฒิก็จะให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ในส่วนของ ในเวทีครั้งที่หกนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนแรกนะคะของโรงเรียนในโครงการในเครือข่ายของเรานะคะที่เข้ามาร่วมแชร์ตรงนี้เนี่ย ในขั้นตอนของการเตรียมเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะเตรียมเยอะกว่าในเวทีครั้งก่อนๆนะคะเพราะว่าของเครือข่ายที่เราจัดแต่ละครั้งเนี่ย ในห้าเวทีแรกเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่เรามองว่าเป็นต้นแบบแล้วก็สามารถที่จะมาร่วมแชร์ร่วมเล่าได้นะคะแล้วก็คุณครูที่มาเข้าวงเนี่ยก็จะได้เอาเทคนิคต่างๆเนี่ยมาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะคะทีนี้ในส่วนของในเวทีครั้งที่หกตรงนี้นะคะเราก็ปรับรูปแบบนะคะให้เป็นเหมือนการพูดคุยกันนะคะโดย ทาง facilitator นะคะแล้วก็ทีมของอาจารย์นุ่นเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นบทบาทเป็นโค้ชแล้วก็แบ่งช่วงกันในการเล่ารวมทั้งในโรงเรียนบ้านสันทรายคลองน้อยเนี่ยที่จัดในเวทีครั้งที่หกเนี่ยค่ะก็จะมีคุณครูต้นเรื่องเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มาคนเดียวนะคะก็จะมีเป็นทีมนะคะเหมือนเหมือนที่สักครู่ที่ที่คุณครูก่อนหน้านี้ได้ให้คำแนะนำนะคะในแต่ละเวทีอะค่ะบางทีคุณครูต้นเรื่องเนี่ยเขามาเล่าเนี่ยมาแค่สองคนแต่จริงๆเบื้องหลังแล้วเนี่ยคุณครูในการที่จะร่วมก่อนจะถึงเวทีเนี่ยของโรงเรียนอย่างบ้านสันทรายคลองน้อยเนี่ยก็จะมีสี่ท่านรวมทั้งท่านผอ.เนี่ยก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ข้อแนะนำต่างๆด้วยตรงนี้ค่ะก็จะทำให้ให้เกิดการเรียนรู้ได้ได้อย่างตรงประเด็นแล้วก็มาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันในเวทีค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทำ Google Form เพื่อเก็บภาพสะท้อนหรือว่าการประเมินในแต่ละเวทีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในการประเมินแต่ละเวทีเนี่ยเรามุ่งหวังที่คุณครูที่จะมาเข้าร่วมในเวทีครั้งนี้ค่ะก็ มองในมุมของตัวเองด้วยว่าเอ๊ะถ้าโรงเรียนเราเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยหรือว่าใช้นวัตกรรมที่อย่างเครือข่ายใช้นวัตกรรมของ โอ อี ซี ดี เนี่ยในหกขั้นตอนเนี่ยในเรื่องของนวัตกรรมเพื่อชุมชนเนี่ยเอ๊ะไปใช้แล้วใช้ยังไงแล้วบูรณาการยังไงอย่างเงี้ยค่ะเรามองถึงประโยชน์ตรงนี้นะคะก็ โดยรวมโดยรวมนะคะคือก่อนเข้าร่วมในเวทีเนี่ยในประเด็นการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยอาจจะมีการ มีความเข้าใจแล้วก็มีความรู้เนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะคะแต่พอมาเข้าร่วมเวทีเนี่ยก็จะเกิดการเรียนรู้มากขึ้นนะคะก็จะอยู่ในระดับมากนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาได้นำไปใช้นะคะก็แต่ละเวทีเนี่ยแน่นอนเลยเอาคำที่ออกมาเนี่ยคุณครูถึงแม้คุณครูจะไม่ได้ร่วมแชร์ทุกท่านแต่ภาพภาพรวมโดยภาพรวมเนี่ยคุณครูได้นำไปประยุกต์ใช้และสิ่งสำคัญเนี่ยเป็นข้อเสนอแนะนะคะข้อเสนอแนะเนี่ยก็เหมือนกับ ทีมเมื่อสักครู่นะคะที่ได้ได้แชร์ไปว่าจริงๆแล้วข้อเสนอแนะตรงเนี้ยมันเป็น point สำคัญเลยที่จะทำให้ทีมโค้ชเนี่ยได้เห็นว่าเออในเวทีเนี้ยมันเกิดจุดตรงไหนที่มันยังไม่ไม่โอเคหรือตรงไหนที่มันยังไม่ดีพอที่เราจะต้องปรับปรุงและอีกหนึ่งอย่างเนี่ยนอกจากในเวทีของออนไลน์ PLC Coaching แล้วค่ะสิ่งที่เครือข่ายได้ประโยชน์มากๆเลยก็คือเครือข่ายก็จะรู้ข่าวอย่างเช่นในเรื่องของ ซี ไอ พี เนี่ยนวัตกรรมเพื่อชุมชนเนี่ย เออโรงเรียนในโครงการของเราเนี่ยเอ้ยเขาอาจจะยังเรียนรู้ไม่เต็มที่เพราะว่าเขาอาจจะมีการเพิ่งย้ายมาใหม่หรือเป็นครูใหม่เข้ามาอะไรตรงเนี้ยคือจากข้อคอมเมนต์แต่ละข้อเนี่ยมองว่าตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญนะคะรวมทั้งในภาพรวมนะคะของการจัดเวทีเนี่ยคือส่วนใหญ่ในภาพที่ออกมาในเชิงบวกเนี่ยพี่เปาว่าจะบอกเสมอว่าถ้าในเชิงบวกเนี่ยเราก็อาจจะเหมือนกับว่าอ่ะเราก็รู้ว่าโอเคเวทีมันราบรื่นมันโอเคแต่ว่าจุดที่สำคัญเนี่ยอาจารย์นุ่นก็มองว่าเออจุดที่เราจะได้ไปพัฒนาต่อนะคะตรงนี้ก็ก็เป็นประเด็นนะคะในในการเรียนรู้ของเวทีนี้นะคะ ก็สำหรับในของเครือข่ายมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคตค่ะเราก็ คิดว่าในส่วนของการที่เราพัฒนามาถึงเวทีในวันนี้เนี่ยนะคะ ทั้งทีมโค้ชเองนะคะทีม facilitator แล้วก็คุณครูต้นเรื่องเนี่ยได้มีการพัฒนารวมทั้งในเรื่องของการจะเล่ายังไงให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นสื่อที่จะมาใช้ประกอบจะเรียบเรียงยังไงตรงนี้มีการเตรียมการ เตรียมการต้องบอกว่าในเวทีครั้งที่หกเนี่ยอาจจะเตรียมการมากนิดนึงนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสร้างบรรยากาศให้คุณครูไม่กดดันเพราะว่า เหมือนเราทำหน้าที่เหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงอะค่ะแล้วก็มีอะไรให้คุณครูได้ได้ได้แชร์กันนะคะก็ตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นที่วันนี้เตรียมมาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์นุ่นเอ่อจะเห็นว่าเวทีที่อาจารย์นุ่นเล่าให้ฟังเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงมากๆก็คือว่ากระบวนการที่ทางส่วนกลางเนี่ยเป็นเจ้าภาพหนักๆเนี่ยจะค่อยๆถ่ายโอนมาเป็นเอ่อโรงเรียนเนี่ยเป็นเจ้าภาพมากขึ้นนะคะจนเวทีสุดท้ายเนี่ยก็มีครูจากโรงเรียนเนี่ยมาเป็นฝ่าร่วมด้วยนะคะตรงนี้เป็นประเด็นที่อาจจะอยากชวนคุยต่อนะคะแต่ก่อนที่ที่จะชวนคุยแล้วก็เติมเต็มของศรีปทุมเนี่ยขอไปที่อีกอีกอีกเครือข่ายหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวเราสอง
ค่ะ
ค่ะ
เครือข่ายแล้วเราค่อยเติมค่ะ
พี่
ค่ะ
เปาขอเสริมเพิ่มนิดนึงค่ะเอ่อตอนนี้โรงเรียนในเครือข่ายของเราเนี่ย ทุกโรงเรียนนะคะเขาทำ พี แอล ซี ของโรงเรียนเองด้วยนะคะอันนี้อันนี้เพิ่มเติมข้อมูลค่ะ
ค่ะยอดเยี่ยมเลยนะคะนี้ถ้าหากโรงเรียนทำ พี แอล ซี ของตัวเองเนี่ยโรงเรียนเขาจะรู้ละว่าโรงเรียนเขาเนี่ยมีจุดแข็งอะไรนะแล้วเขาก็สามารถที่จะส่งแชมเปี้ยนเนี่ยมาที่วงของเราได้หรือเขาเห็นเลยว่าเพนของเขาเนี่ยคืออะไรทำเท่าไหร่มันก็ยกไม่ขึ้นนะคะเขาก็ส่งมาที่เราได้นะคะแล้วเราก็ไปหาแชมเปี้ยนจากอีกหลายๆโรงมามาชวนกันคุยอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโจทย์ของเขาเพราะฉะนั้นไอ้การที่เวทีของเขาเองเนี่ยก็คือโจทย์เนี่ยมาจากเขา นะคะ ผู้รันเวทีเนี่ยเป็นตัวเขา ผู้แสดงบนเวทีคือตัวเขา ถ้าได้แบบนี้เนี่ยนะ มาละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือประเด็นของอาจารย์สุธิระของอาจารย์ทิศนาก็คือว่าผู้ที่จับประเด็นแล้วสังเคราะห์ชุดความรู้คือตัวเขาถ้าทำได้แบบนี้เราถอยออกมาเนี่ยนะจะเกิดวงการเรียนรู้ในพื้นที่ที่ sustain